คุณเชื่อหรือไม่ แค่เอาแร่ที่แยกออกจากกันแล้วไปเผาไฟ ให้ความร้อนถึง 1,000 องศา ก็สามารถขายได้ในราคาแพงหูฉี่ ถึงแม้จะต้องสั่งจองล่วงหน้า 3 เดือนถึงจะซื้อได้ แต่เศรษฐีทั่วประเทศก็ยังต่อคิวรอซื้อกัน ในที่สุดฉันก็เข้าใจ สิ่งที่เรียกว่าปรมาจารย์ที่แท้จริงล้วนอยู่ในปอโลก เขาควายแห้งที่เห็นอยู่นี่ คือวัตถุดิบที่จะใช้ทำผลิตภัณฑ์ในวันนี้ ก่อนอื่น ช่างฝีมือจะคัดเลือกเขาควายที่มีรูปทรงสวยงาม หลังจากวัดขนาดแล้ว ก็จะตัดปลายแหลมของเขาควายออก จากนั้นก็นำเขาควายที่กลวงใส่เข้าไปในแท่งไม้ และเลื่อยตามแนวกึ่งกลาง ผ่ามันออกเป็นสองส่วน เนื่องจากเขาวัวก็เหมือนกับเล็บของเรา มีคุณสมบัติเป็นเทอร์โมพลาสติกที่ดีมาก ช่างฝีมือจึงนำเขาวัวใส่ลงในกองไฟ ทำให้มันอ่อนตัวลงด้วยการให้ความร้อน เมื่อถึงอุณหภูมิที่ต้องการ ให้ใส่เขาวัวลงไปทันที ในเครื่องจักรที่พัฒนาจากเครื่องอัดไฮดรอลิกนี้ โดยการลดระยะห่างระหว่างแผ่นเหล็กทั้งสองลงเรื่อยๆ จะเกิดแรงกดทางกลศาสตร์กระทำต่อเขาสัตว์ ทำให้มันแบนราบลง กระบวนการอัดนี้ใช้เวลา 1 ชั่วโมง หลังจากปลดแรงกด เขาสัตว์จะถูกเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นแผ่นหนาๆ ใช้เครื่องไสไม้ หลังจากไสให้ผิวไม้เรียบแล้ว ใช้ใบมีดเป็นไม้บรรทัด วาดแบบร่างรูปทรงของชิ้นงานลงไป เพื่อความสะดวกในขั้นตอนการทำต่อ ปกติแล้วในขั้นตอนนี้ช่างจะเว้นส่วนเกินไว้ ขั้นตอนต่อไปคือการตัดส่วนเกินออก ขั้นตอนการตัดต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก แค่พลาดนิดเดียว ก็อาจทำให้วัตถุดิบที่เตรียมมา 3 ปีเสียหายได้ แต่สำหรับช่างฝีมือแล้วนั่นไม่ใช่ปัญหา ช่างฝีมือทำสำเร็จแล้ว รอบๆชิ้นส่วนเขาควายต้องถูกขัดให้เรียบด้วยเครื่องเจียร เพื่อจัดการกับขอบคมที่เกิดจากการตัด ป้องกันการเกิดรอยขีดข่วน เพื่อให้เขาควายใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต่อไปคือต้องใช้เครื่องไสกบ เพื่อแปรรูปบนเขาวัวให้เกิดร่องลึกประมาณ 3 เซนติเมตร มาถึงตรงนี้ คุณพอจะเดาได้ไหมว่าช่างกำลังทำอะไร เราไปดูกันต่อเลยครับ เขาวัวทั้งสองชิ้นได้รับการแปรรูปด้วยวิธีนี้ สามารถยึดมันไว้บนคีมจับได้ และใช้กาวติดมันเข้าด้วยกันให้แน่น ระหว่างรอให้กาวแห้ง ช่างก็ไม่ได้หยุดพัก เขาหยิบส่วนปลายเขาควายที่ตัดไว้ก่อนหน้านี้ ใช้มีดสับส่วนเกินออก พร้อมกับขึ้นรูปใหม่ ทำให้บางลงอีก จากนั้นใช้เครื่องเจียขัดเงา ทำให้ขอบคมบนพื้นผิวเรียบเนียนขึ้น เพื่อที่จะติดตั้งใบมีดเข้ากับเขาควาย ช่างจะเปรียบเทียบกับด้ามมีดก่อน กำหนดขนาดและความลึก หลังจากนั้นใช้สว่านเจาะรูตามแนวตัดของเขาควาย หลังจากเสร็จแล้ว ติดตั้งใบมีดเข้ากับปลายเขาควาย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จด้ามมีด อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังไม่ได้มาตรฐานสำหรับการใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้ใบมีดหลุดออกมา ช่างฝีมือจึงนำวงแหวนทองเหลืองบริสุทธิ์ วางลงบนแม่พิมพ์ขึ้นรูป ใช้ค้อนทุบให้เป็นวงกลมแบน เพื่อควบคุมข้อผิดพลาดในระดับนาโนเมตร ยังคงต้องใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดซ้ำหลายครั้ง ภายใต้มือที่ชำนาญของช่างฝีมือ วงแหวนทองแดงถูกขึ้นรูปอย่างรวดเร็ว วางวงแหวนทองแดงลงบนเขาควาย และใช้ค้อนตอกให้แน่นเข้าด้วยกัน รูข้างในต้องเคลือบด้วยกาวที่แข็งแรง เพื่อที่ว่าหลังจากใส่ใบมีดเข้าไปแล้ว จะมั่นใจได้ในความแข็งแรง มาถึงตรงนี้ คุณคงเดาได้แล้ว วันนี้ช่างฝีมือจะทำอะไรเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่แล้วนั่นคือปลอกมีดเขาวัวที่ประณีต หลังจากเปรียบเทียบแล้ว ยังต้องปรับแต่งส่วนเดือยมีดอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เข้ากันได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันพื้นผิวปลอกมีดก็ต้องขัดเงาด้วย จัดการกับเส้นลายที่ไม่เรียบ เนื่องจากก้นปลอกมีดยังคงอยู่ในสภาพกลวง ดังนั้นช่างจึงเลือกเศษที่เหลือมาทำเป็นฐาน เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ห่อหุ้มด้ามมีด ประวัติศาสตร์การใช้เขาควายในการทำหัตถกรรม สามารถย้อนกลับไปได้ถึงยุคราชวงศ์ชุนชิว และถึงจุดสูงสุดในสมัยราชวงศ์ฮั่นและถัง สิ่งของที่ทำจากเขาควายไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกเรียบลื่นเหมือนหยก แต่ยังมีสรรพคุณช่วยให้รู้สึกปลอดโปร่ง ในสมัยโบราณมันมีชื่อเสียงเทียบเท่ากับหยกเรืองแสงและไข่มุกแห่งจันทรา ซึ่งเป็นการแสดงออกที่สำคัญของสุนทรียภาพดั้งเดิมของประเทศเรา กระบวนการผลิตทั้งหมดผ่อนคลายมาก ฉันเดาว่าตอนนี้คุณไม่ได้นั่งส้วม ก็คงนั่งขัดสมาธิอยู่ รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายเช่นนี้ ก็ยังไม่สามารถตอบสนอง ความต้องการที่เข้มงวดของช่างฝีมือที่มีต่องานศิลปะ ดังนั้น ใบมีดและด้ามมีดจะถูกตัดเป็นรอยหยัก แน่นอนว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่มีมาตรฐานที่ตายตัว มักจะขึ้นอยู่กับความชอบของช่าง หรือตามความต้องการของลูกค้า เหมือนกับเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นเอง แต่กลับสร้างผลงานศิลปะแต่ละชิ้นที่ไม่เหมือนใคร ด้วยจิตวิญญาณของความสมบูรณ์แบบ สุดท้ายก็ต้องขัดให้ละเอียด ขัดจนกว่าพื้นผิวจะเงางาม มาถึงตอนนี้ การทำด้ามมีดแบบดั้งเดิมจากเขาควาย ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ต้องชื่นชมฝีมืออันประณีตของช่างฝีมือ และไอเดียที่ยอดเยี่ยมจริงๆ วิดีโอจบเพียงเท่านี้ ถึงจะชอบก็เป็นเรื่องของความรู้สึก แต่ช่างฝีมือตื่นเช้ามาทำงานหนักทุกวันเพื่อสร้างสรรค์ผลงาน มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ผมเชื่อว่าคุณจะไม่เสียดายที่จะกดไลค์เมื่อดูมาถึงตรงนี้ ขอบคุณมากครับ แล้วคุณคิดว่าปลอกมีดอันนี้ขายในราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เชิญทุกคนแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ วิดีโอตอนนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ รักทุกคนจุ๊บๆ